หญิงกับเก้าไฟคนมุงเพราะว่า แม่มด มาฆ่า
ฆ่าใครคะ
เพราะว่า แม่มดเอาแอปเปิลมา ให้เพราะว่า
เจ้าหญิงชื่ออะไรเจ้าหญิงชื่ออะไร
เก้าหญิงฟื้อ
ชื่ออะไรคะ
แอลฟา
แอลฟาโอเค
เพราะว่าเก้าไฟของเก้า
อ่ะ แล้วเจ้าไฟชื่ออะไรเจ้าไฟอ่ะ
เจ้าชาย
เจ้าชายเจ้าชายชื่ออะไรคะ
โอ้โห เพราะอะไรเขาเขียนก่อน
อ่ะขอเขียนเพิ่มเขียนตัวละครเพิ่มหน่อยค่ะ
ตัวละคร
อ่ะ
นะ
อ่ะเจ้าชายเสร็จยังคะ เล่าต่อเลยค่ะกำลังสนุกเลย
มีเก้าหญิงกับเก้าไฟกับเก้าหญิงฟื้อแอลฟาเก้าไฟฟื้อ
เจ้าชายชื่ออะไร
อันเอา ก่อน
นึกว่าคม
เจ้าชายชื่ออะไรอ่ะ
ก็เพราะว่าก็ แม่มดเอายาพิษมาให้เก้าหญิงอ่ะเอามาฆ่า
อ๋อ
เอาหญิงเอามาฆ่าแม่มดเพราะว่า
ตกลงแม่มดมาฆ่าเจ้าหญิงหรือเจ้าหญิงมาฆ่าแม่มดคะ
เก้า แม่มดน่ะมาฆ่าเก้าหญิง
อ๋อโอเคต่อค่ะ
เพราะว่าเก้าหญิงพูดไม่ได้เพราะว่าเก้าหญิงไม่มีพลัง
อืมแม่มดมีพลังเยอะใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วไงต่อ
บัชเชอร์
แล้วอ่ะ เก้าไฟอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็จับแม่มดโดนไป ที่ นางบู
อะไรคืออะไรนางบู้คืออะไรคะ
นางเงือกที่
<laughs>
อยู่ในน้ำเพราะว่า ต้องเอาน้ำจุ่มน้ำเพราะว่า
เอาแม่มดจุ่มน้ำมาเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วไงต่อ
แม่มดอ่ะเอาไปจุ่มน้ำเพราะว่าเขาดื้อ
แม่มดดื้อใช่ไหม
เพราะว่า เก้าไฟอ่ะ เอาไปทิ้ง
อืมแล้วไงต่อ เจ้าชายเอาแม่มดไปทิ้งเหรอ
เพราะว่าแม่มดอ่ะ แม่มดเอามาฆ่าเพราะว่า นะเพราะ
แล้ว
เอามือ
ว่า
แล้วไงต่อ
เอาออกหน่อย
แล้วไงต่อเลยพี่หมิวกำลังตั้งใจฟังอยู่
ก็ขอหนูขอทำอันนี้ก่อน
อ้าวจบหรือยังนิทานอ่ะ
ยัง
ยังไม่จบ
อ่ะ
แปะสแตมป์ลงไปด้วยเหรอ
อ่ะ เล่าต่อค่ะกำลังสนุกเลยค่ะนิทานว่าไงต่อคะ เร็ว ถามนิทานว่าไงต่อ
เพราะว่ามีเจ้าหญิงกับข้าวไฟคนหนึ่งเพราะว่า โดนแม่มดฆ่า
แดน
แล้วเขามีความสุขไหมตอนจบ
มีชาวหนุก
อืม เขาได้แต่งงานกันไหม
ได้แต่งงานกันดู
ได้แต่ง
อ๋อแล้วแม่มดก็ตายไหม แม่มดใจร้ายอ่ะ อ๋อ
แล้วเจ้าชายกับเจ้าหญิงก็มี
โอเค
อย่างมีความสุข
อยากมีความสุขจบหรือยังคะ
ยัง
อ่ะเล่าต่อค่ะ
มีเก้าไฟกับเก้าหญิงคนหนึ่งเพราะว่า
<laughs> เพราะว่าอะไรอะฮะ ทั้งเรื่องเนี่ยพูดอยู่แค่มีเจ้าชายกับเจ้าหญิงคนหนึ่งเพราะว่าเนี่ย
เขาว่าอะไร
<laughs> พี่หมิวรอฟังอยู่ใช่ไหม
ใช่
เนื้อเรื่องอ่ะใช่ไหม
แล้วเริ่มใช่
PuNCH เล่าจบหรือยังคะ
อย่าง
โอเคเล่าใหม่ค่ะ
แล้วเจ้าหญิงยังมีความสุข
อ่ะ
ก็ยังมีการฝึกเพราะว่าแม่มดไม่มาฆ่าแล้ว
อ๋อ โอเค จบยังคะ
จบแล้ว
โอเคตบมือให้น้องPuNCH หน่อยค่ะสนุกมากเลยพี่หมิวเย้ ขอบคุณค่ะน้องPuNCHขอบคุณพี่หมิวเร็วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอเค
ต่อไป เหมียวเขียนอีกไหม